สวัสดีครับ อยู่ช่อง Ken Skater นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แวนการ์ดเป็น deck โกพาลาดินนะครับ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ มาดูกันเลย ใบแรกนะครับ ราชสีห์ผู้กอบกู้แกรนเอเซลซิสซอส อันนี้ใส่2ใบนะครับ เกรด4เดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะครับ ราชสีห์ผู้เล่าร้อนบลอนเอเซลใส่4เอาไว้ combo กับตัวนี้ เลเวนแฮมเอเซล เลเวลแฮเอเซล อันนี้ใส่2ใบ เอาไว้เป็นก๊าซ เอาไว้ stride นะครับ โต๊ะแป๊บหนึ่งนะ โอเค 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 อันนี้ ราชสีห์ผู้อัคคีที่ลุกโชน พากิน่าเอเซล อันนี้ใบเดียว มีใบเดียว อันนี้ เกียรติ2นะครับ อัศวินแห่งตะวันที่ยังหลงเหลือ เฮลิเน อันนี้ใส่2ใบ อันนี้ เด็กนี้ได้มาฟรีนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อของเสริมอะไร อัศวินแห่งแสงฤดูใบไม้ร่วงเลกัน อันนี้ใส่2ใบ อัศวินเกล็ดอัคคี เอลิวูด อันนี้ใส่2ใบ จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุย อันนี้ใส่2ใบ อัศวินแห่งความโกรธ บัคเดมาเกส อันนี้ใส่2ใบ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝด ไวไลออน อันนี้ใส่4ใบ อันนี้ดีนะ การ์ดดีอยู่ โอเค อันนี้ อาซินุพร้อมกาเลต อันนี้ใส่4ใบ เป็นไม่มี skill เอาไว้ไหลนะ อันนี้ก็ อัศวินแห่งแสงยามเช้า ฮอซ่าใส่2ใบ อันนี้ อัศวินความมุ่งมั่นโถ สี่ใบ อัศวินเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ลาวิเนีย ใบเดียว โล่ที่แปลงลักษมีมาร์ค มี2ใบเป็น perfect guard คิดมาดูคลิบ้าง critical trigger คลิ อันนี้ Liberator แห่งความหวัง เอโพนาเอ้ยมีใบเดียว ใส่ใบเดียวไป นี่คีอันนี้คี ดันเต้กัน อันนี้คิดเป็นคีใส่4ใบ ไม่ใช่คีภาค ภาค Z G ภาค Z นะ ภาค G Z ภาคอะไรไม่รู้ ไม่ได้ดูหรอก รูนบัตร อันนี้ใส่2ใบก็พอ ถ้าว่ามีแบบนี้อยู่ ผู้บรรเลงแตรศักดิ์สิทธิ์เฮลี่ อันนี้ใส่2ใบ Heal Trigger Heal Trigger อันนี้ใส่4แล้วก็นักรบราศีเพลิงฝึกหัดคลิป อันนี้ถึงจะไม่ใช้กับพวกนี้แต่ว่า ใส่มา เพราะว่าอันนี้เหมือนเล่นกับ อ๋อ เบอร์แมน เล่นกับอะไรเล่นกับเบอร์แมนปะอันนี้เล็กนี้น่าจะไม่เบอร์แมนนะ เนี่ยเบอร์แมน มันต้องเล่นกับเบอร์แมนอะ อ๋อ เอาแสดงว่าเบอร์แมนอาจจะเป็นเหมือน เกรด2ปะไม่รู้อะผมไม่รู้นะ เบอร์แมนผมไม่รู้จักอะ เบอร์แมนนะอาจจะเป็นเกรด2แล้วก็นำคลิปอะเข้า soul เบอร์แมนแล้วก็ค้นหาบอลเอเซล โอเคครับ แล้วก็มาดูเกรด4กันเลย โอเคไปเดี๋ยววางไว้ตรงนี้กัน เกรด4ราชันราชสีห์ผู้ชำระบาปมิลิตเอเซลมิลิเนเซล อันนี้ใส่4ใบอันนี้ ใส่4ใบ อาชวินทองคำล่านักล่าผู้โลกเร็วแคมเบลอันนี้ใส่3ก็จะมี จีแค่8ใบนะ เพราะว่าอีก2ใบอ่ะ ให้เขาไปหมดละ3ใบสิ แคมเบลมี4ใบแต่ให้ไป ให้ไม่รู้ให้หรือเปล่านั่นแหละแต่ว่าให้เกรด4อีก2ใบให้แล้วเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เด็กหลัก โอเค อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ